4 สัญญาณค่ะว่าคุณเป็นโรคลำไส้บวม อย่างแรกเลยนะคะ ปวดท้องด้านซ้าย อย่างที่ 2 ค่ะ ท้องอืดนะคะ แสบร้อนในช่องท้องกรดไหลย้อน อย่างที่ 3 คือท้องเสียท้องผูก และอย่างที่ 4 นะคะ คืออุจจาระมีเมือกหรือว่าเลือดนั่นเองค่ะ คุณเคยใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายอย่าง วิธีการหลากหลายมากมายเลยนะคะ ทั้งอาการลำไส้ใหญ่บวมของคุณนะคะ ก็ไม่ดีขึ้น แถมแย่ลงไปอีก ขอแสดงนะคะ วิธีที่จะปรับปรุงอาการของลำไส้บวมเนี่ยอย่างสมบูรณ์เลย นั่นก็คือนี้เลยค่ะ การใช้ผลิตภัณฑ์นะคะสเปอร์นะคะโปรไบโอติก Spo Royal ใน 1 หลอดนะคะ มีสปอร์แบคทีเรียที่มีประโยชน์นะคะ อย่าง Bacillus นะคะ subtilis นะคะ แล้วก็ Bacillus นะคะ krusei ถึง 3,000 ล้านตัวเลย เป็นการทำลายแบคทีเรียที่เป็นอันตรายค่ะ ปรับสมดุลในจุลินทรีย์นะคะ ช่วยปรับการเคลื่อนไหวนะคะของลำไส้ให้คงที่ ขจัดอาการปวดท้อง ท้องเสียนะคะ สร้างเยื่อหุ้มเกาะและรักษานะคะ อาการลำไส้ใหญ่ที่เป็นบวมหรือว่าเป็นแผลแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์นะคะ ในสเปอร์นะคะโรยัลนะคะ อยู่ในรูปแบบสเปอร์ค่ะ ไม่ถูกทำลายนะคะ โดยกรดในกระเพาะอาหาร จึงเห็นผลได้เร็วมากๆเลยล่ะค่ะ เพียงแค่วันละ 2 หลอดนะคะ คุณจะอาการดีขึ้นได้อย่างชัดเจนเลย รักษาเพียง 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ โดยเฉพาะนะ ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ใช้ง่ายมาก เวลาใช้นะคะ เพียงแค่เปิดฝาและดื่มโดยตรงค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะ ใครๆนะคะก็สามารถเป็นโรคลำไส้ใหญ่หรือว่าเป็นโรคลำไส้อักเสบได้ค่ะ เพียงวันละ 1 แคปซูลแบบนี้ค่ะ บิดออกมาชึบ แล้วก็ดื่มเข้าไปค่ะ เท่านี้เองค่ะ เท่านี้นะคะ ใครที่เป็นโรคลำไส้อักเสบลำไส้ใหญ่นะคะ โรคทางเดินอาหาร ควรใช้นี่เลยค่ะ Spo Royal นี้ทันทีเลยนะคะ